Welcome to Alisa Extreme สวัสดีค่ะ Hi everyone Welcome to Lisa e Xtreme! t o d a y we come i n h a r r y p o t t e r World for m y birthday. h o p e you enjoy guys! วันนี้นะคะคพวกเราอยู่ที่ Harry Potter World พวกเราจองไว้ตั้งแต่วันเกิดของหนูนะคะแล้ววันนี้พวกเราก็มาแล้วเป็นฉากที่เขาใช้ในเรื่อง Harry Potter วันนี้เราพาเด็กหญิงอลิซานะคะมาชม Harry Potter เป็นภาพยนตร์ที่เขาชอบนะคะ วันนี้หนูแต่งตัวเป็นกิฟฟินดอร์อ๋ออ๋อวันนี้อลิซาแต่งตัวเป็นกิฟฟินดอร์ก <c oughs> ิฟฟินดอร์กิฟฟินดอร์นะคะไปดูข้างในกันเลยค่ะเชิญค่ะ เื่อเปิดประตูยักเข้ามานะคะก็จะเห็นความอลังการของห้องโถงของโรงเรียนฮอกวอส์ที่จัดไวส้สําหรับรับประทานอาหารและก็จะมีสาวสวยอธิบายถึงการจัดรูปแบบการรับประทานอาหารและอุปกรณ์และก็คอสตูมของแต่ละครอบครัวนะคะ เลนี่คือศาสตราจารย์อันบัตดับเบิลดอนะคะครูใหญ่ของโรงเรียน This one they use when they dance in the like party or something like that They use costume like that Other school come Idea explain for me <laughs> เอชุดนี้น่ะเป็นเสื้อของโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งที่เขามาแข่งแข่งข่ง่ะว่าว่าไอเดียสเปน for me อ h น s ี้ที่ส่ e t นี้เ t o นห for h a r ร y Potter, r o อ n เ n อร์โรนและอันอื่น i ั้ i n องว้ p วท r s ค e ิฟฟิโดสห้องนั่งเล่ a เ p อเ t ียร์อยากถ่ o เร e าย e o e ็ e าจะเก็บภาพไปให้อริสาเรื่อยๆนะคะเรคคอร์ดไว้ให้นางนะคะเวลาที่โตขึ้นมาจะได้รู้ว่าครั้งหนึ่งเคยมาที่นี่แล้วนะคะ เราเดินชมกันมาเรื่อยๆนะคะและนี่เป็นบ้านของกิฟฟินดอร์นะคะเป็นห้องนั่งเล่นมเเเีีเยโโซซ Oh, I remember this one. Wow. What's name, my dear? What is name name? No, Griffin Stairwell. Headmaster's room. Oh. Oh. Oh, oh. Double doors office, babe. Oh, yeah. And is that one. ฟีนิกซอะไรกูในเหมอิ่ามรีอาริสาบอกความจำเต็มนะคะเดี๋ยวขอแอคชั่นดีกว่านะคะปกติอาริสาจะไม่ชอบถ่ายรูปเท่าไหร่นะคะแต่ว่าวันนี้นี่เก็บภาพไว้เยอะเลยค่ะ และแต่ละมุมแต่ละฉากก็น่าถ่ายรูปก,กันทั้งนั้นนะคะ a ดี๋ยว Expand for me please โ oh อ้โ oh. ห้ uh, Magic Magic <you> Magic <laughs> I watch long time I can't remember You watch already Yeah first time b h e n You watch all of them Yeah You know why know ตอนนี้อริสากำลังสนใจไม่กวาดกายสิทธิ์อยู่นะคะดูดูนางไม่ยอมย้ายไปไหนเลยค่ะสงสัยกิฟฟินดอร์อยากนั่งไม่กวาดกายสิทธิ์บ้างนะคะว่าจะเป็นยังไง สนุกสนานกันมากเลยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโอในพาร์ตต่อไปนะคะที่เราจะมาชมความตื่นเต้นของแต่ละฉากไปด้วยกันนะคะในคลิปครั้งต่อไปค่ะหวังว่าทุกคนนะคะจะชอบที่นี่แล้วก็คลิปที่เราพามาดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างไงอะไรยังไงนะคะแล้วก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมก,กดไลค์กดแชร์กด u b s c r i b e ลิซ่าเอ็กซ์ตรีมเลยนะคะ I hope you guys like this video and if you guys kind of like this video don't forget to subscribe like and share for us thank you